ขึ้นชื่อว่าแฟนเก่าหรือว่าคนรักเก่าสำหรับแอดแอดว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าเหตุผลที่เขาเลิกกันไปอาจจะไม่ได้เกลียดกันก็ได้นะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นนางเอกของเรายืนรอคุณสามีอยู่ซึ่งเธอเองก็แอบหงุดหงิดอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันงานเลี้ยงรุ่นแต่คุณสามีก็ยังทำโอทีอีกแล้วสักพักหนึ่งทางด้านคุณสามีก็วิ่งเข้ามานางเอกของเราก็เลยได้บ่นให้คุณสามีก็ได้รีบขอโทษนางเอกของเรานะครับจากนั้นมันเองก็รีบออกมาโบกแท็กซี่นะครับแล้วสักพักหนึ่งทั้งสองคนก็ได้มาถึงงานเลี้ยงรุ่นเรียบร้อยนะครับทางด้านคุณเพื่อนก็รีบวิ่งออกมาทักนางเอกกับคุณสามีแล้วก็ได้พูดคุยกันไปได้สักพักหนึ่งก็มีอาจารย์โผล่เข้ามาแล้วก็ได้กล่าวทักทายนางเอกของเราซึ่งนางเอกของเราก็ออกลูกเขินอยู่นิดนึงนะครับทางคุณเพื่อนก็แอบเห็นมันเองก็เลยได้พาสามีนางเอกของเราไปหากลุ่มเพื่อนๆนะครับจากนั้นนางเอกกับอาจารย์ก็เลยมานั่งคุยกันไปได้สักพักใหญ่สามีนางเอกของเราก็เลยจะเดินเข้ามาหานางเอกแต่ทางคุณเพื่อนก็ได้ห้ามไว้แล้วก็ได้บอกว่าอาจารย์คนนี้เป็นรักแรกของเขาเลยนะพอคุณสามีนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็ออกอาการหึงเลยนะครับมันเองก็กะว่าจะเดินไปหานางเอกแต่ว่าทางด้านคุณเพื่อนก็ได้ห้ามไว้ก็คือตั้งแต่สมัยเรียนนะครับนางเอกของเราเนี่ยเป็นดาวประจำห้องแต่เธอเองก็ไม่ชอบผู้ชายคนไหนเลยนะครับชอบแค่อาจารย์คนนี้แล้วเธอเองก็เป็นฝ่ายตามจีบด้วยนะครับแต่ในตอนนั้นอาจารย์ไม่ได้สนใจเพราะว่านางเอกของเรายังเป็นเด็กอยู่ตัดมาที่ทางด้านนางเอกของเรานะครับเธอเองกำลังนั่งเขินอยู่เพราะว่าทางอาจารย์เนี่ยปล่อยคารมค่อนข้างจะหนักแล้วก็ได้ลื้อฟื้นเรื่องสมัยเรียนด้วยจนนางเอกของเราก็เขินจนไปไม่เป็นเลยนะครับตัดมาที่ทางด้านสามีนางเอกของเรานะครับมันเองเนี่ยก็ออกมาคุยโทรศัพท์เรื่องงานเพราะว่าวันนี้มันทำงานไม่เรียบร้อยทางหัวหน้าก็เลยโทรมาบอกให้มันกลับไปแก้งานนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าจะต้องส่งเอกสารให้กับลูกค้าแล้วทางด้านนางเอกของเราก็แอบเห็นคุณสามีคุยโทรศัพท์แบบเครียดๆนิดนึงเธอเองก็เลยเดินออกมาถามนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่าทางด้านคุณสามีก็เลยได้บอกนะครับว่าผมทำงานไม่เรียบร้อยนะครับทางหัวหน้าก็เลยจะให้ผมกลับไปแก้งานแล้วคุณจะกลับบ้านเลยหรือเปล่านางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าเพิ่งจะมาถึงเองขอฉันคุยกับเพื่อนบ้างสิงั้นคุณอย่าดื่มเยอะนะครับผมจะรีบกลับไปทำงานแล้วนางเอกของเราก็เลยได้ตอบตกลงจากนั้นทางด้านคุณสามีก็เลยรีบกลับไปทำงานตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนดึกนะครับงานเลี้ยงก็ใกล้จะเลิกแล้วทางด้านเพื่อนๆก็เลยชวนถ่ายรูปกลุ่มนะครับแต่พอถ่ายรูปกลุ่มเสร็จพวกกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยก็ได้กดวิดีโอคอลหาสามีนางเอกของเราแล้วก็ได้พูดล้อไปนิดนึงนะครับว่าคนอื่นเขากำลังสนุกส่วนสามีนางเอกของเราก็มานั่งทำงานอยู่แล้วก็ได้ขำกันไปได้สักพักหนึ่งนะครับก็มีอาจารย์เดินเข้ามานางเอกของเราก็ออกอาการอยู่นิดนึงนะครับจากนั้นเธอเองก็รีบเข้ามาปิดโทรศัพท์จนคุณสามีก็แอบคิดอยู่นิดนึงนะครับแต่มันเองก็กลับไม่ได้เพราะว่างานก็ยังไม่เสร็จจากนั้นนางเอกของเราก็เลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำแต่พอเดินออกมานางเอกของเราก็เหมือนจะไม่ไหวนะครับแต่ก็โชคดีเพราะว่ามีอาจารย์อยู่ตรงนั้นทางด้านอาจารย์ก็เลยได้ประคองนางเอกของเราแล้วก็ได้บอกว่าวันนี้ไปกับอาจารย์นะนางเอกของเราก็ปฏิเสธไปนิดนึงนะครับแต่ว่าทางด้านอาจารย์ก็เหมือนจะรู้มันเองก็เลยพุ่งเข้ามาจูจุ๊บนางเอกของเรา จากนั้นเธอเองก็เลยได้ตอบตกลงไปกับอาจารย์นะครับแล้วสักพักหนึ่งทางด้านอาจารย์ก็พามาถึงที่พักเรียบร้อยนะครับนางเอกของเราก็นั่งกันเขินอยู่แล้วสักพักหนึ่งก็มีโทรศัพท์จากคุณสามีทางด้านอาจารย์ก็เลยได้บอกว่ารับสายสิแต่นางเอกของเราก็ไม่ได้รับสายนะครับเธอเองก็ได้บอกว่าหนูขอโทษนะหนูคงต้องกลับบ้านแล้วจากนั้นเธอเองก็เลยจะเดินออกไปแต่อาจารย์ก็ไม่ให้ออกนั่นเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสับเรียบร้อยทางด้านคุณสามีก็โทรมาถามนางเอกของเราว่ากลับบ้านหรือยังนางเอกของเราก็ได้บอกไปนะครับว่าเธอเองกำลังจะขึ้นรถไฟเดี๋ยวถึงบ้านฉันจะโทรหานะจากนั้นทั้งสองคนก็เลยได้วางสายนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับสองชั่วโมงผ่านไปทางด้านคุณสามีก็ไม่เห็นนางเอกโทรมามันเองก็เลยพยายามโทรหาแต่นางเอกของเราก็ไม่รับสายนะครับมันเองก็เลยได้ส่งข้อความบอกทางด้านอาจารย์ก็ได้ยินเสียงก็เลยได้บอกนางเอกของเรานะครับว่าวันนี้ไม่ต้องไปคิดถึงใครนะเพราะว่าวันนี้มีเราแค่สองคนนางเอกของเราก็พยักหน้าไปนานแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับเช้าวันต่อมานางเอกของเราก็เตรียมตัวกลับบ้านนะครับแต่ว่าทางด้านอาจารย์ก็เดินเข้ามาหาว่าขอต่อเวลาอีกสักนิดได้ไหมนางเอกของเราก็ได้บอกไปว่าหนูยังเหลือเวลาอีกตั้งเยอะนะนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาแล้วก็ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ